บ้าน 1,000 ล้าน 'เอวา ชื่อเสียงตระกูลค้ำคอค่ะ เฉียดฟ้าสูง 13 ชั้นแต่อยู่กัน 22 คน เอวาเปิดบ้าน 1,000 ล้าน 13 ชั้น โรงจอดรถพรูดนึกว่าห้างแหม่เรียกได้ว่าสำหรับเอวาตลก6ฉากครับจาน เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นลูกของทายาทหมื่นล้านค่ะ ก่อนหน้านี้หนุ่มอารมณ์ดีอย่างนิกกี้ณฉัตรมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนบ้านย่านงาม ในมูลค่าหลักล้าน แล้วก็เอวาเองเนี่ยถึงก็ออกปากว่าใหญ่โตมาก ซึ่งเอวาพาไปชมตั้งแต่ประตูทางเข้าสุดอลังการ 13 ชั้น มีคนอยู่ 22 คนไม่รวมแม่บ้าน พร้อมทั้งพาไปเจออาม่าต้นแบบของทุกคนในบ้าน คู่ชีวิตของอากงที่คอยอยู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แล้วก็เป็นวัยรุ่นที่ไม่มีอะไรจนมาเป็นเซลล์และขับรถบรรทุกขนยา โดยที่เอวายังสัญญากับอาม่าว่าจะไม่ดื้อจะตั้งใจทำงานที่อากงสร้างมา นอกจากนี้เอวายังพาไปชมห้องคาราโอเกะ ห้องนอนส่วนตัว ห้องครัวหลักของบ้าน ห้องฟิตเนส ชั้นบนสุดของบ้านเป็นชั้นเพนท์เฮาส์นั่นเองค่ะ ที่ไว้ใช้จัดงานเลี้ยงวันเกิด วันปีใหม่และจุดชมวิว ส่วนชั้นล่างสุดนั้นเป็นโรงรถที่มีรถของแต่ละครอบครัวจอดรวมกัน มีกลุ่มไลน์คนขับรถ จะคุยกันว่าวันนี้เนี่ยขับรถให้ใคร กี่โมง ผู้ชายที่บ้านจะขับรถกันเอง แต่ผู้หญิงจะไม่ขับรถ เพราะไม่ชำนาญ อีกทั้งเอวาตลกหกฉากเนี่ยยังเปิดตัวสามสาว พี่น้องของตระกูลอ แห่งตระกูลหมื่นล้าน ต้องบอกว่าแต่ละคนไม่ธรรมดา มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ